สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาหั่นเนื้อ วันนี้หั่นเนื้อกับเนื้อหมู
แม่
แล้วก็ ไม่รู้วันนี้กี่กิโลนะทั้งหมด
นั่งละ120
240 กิโลทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู อันนี้เนื้อวัว
เนื้อหมูจะคุณชาย เห็นอยู่บ่ ฮะ
บอ
เออ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวย่ามนั้นค่อยทายก็ได้เนื้อหมู
เอา
สวัสดีจ้า มาหั่นเนื้อช่วยกันเด้อจ้า
240 กิโลนะคะทุกคน เดี๋ยวจะหั่นเนื้อ ต้องหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยเอาใส่เครื่องหั่นอีกทีนึง เพราะแค่ไอ้เลาะไอ้ เอ็นมันออกก่อน ไม่น่าจะเยอะนะเอ็นอะ ต้องใช้เวลานานอยู่นะคะ เดี๋ยวหามีดก่อน มีดอันไหนนี่หั่นเนื้อ โอ้ย
กูสิเฮ็ดอันนี้สุกิน กูสิเฮ็ดสาคูตกเล็กกูสิเฮ็ดสาคูโอ้บ่แม่น
โอเคค่ะ มาหั่นกันเลย ไม่รู้ว่า จะเห็นชัดหรือเปล่านะ นี่เลยค่ะ ชัวชัวแบบนี้เลยนะคะ
หาแม่วางเปิดเบิ่งบ่เป็นว่าซั่น เปิดเบิ่งซุ่มเฮาบ่เป็นบ่ได้เบิ่ง
นี่เลยค่ะ ก็จะหั่น เราก็หั่นเป็นท่อน
บ่มีผู้เปิดให้
หั่นเป็นท่อนแบบนี้เอ็นมันไม่ค่อยเยอะ โอเคอยู่ อย่างเงี้ย ก็หั่น เราหั่นแบบเป็นท่อน ไม่ใหญ่มากใช่ไหม แล้วเราก็ใส่เครื่องอีกทีนึง แล้วเราก็หั่นเราก็เอาตรงเอ็นขาวๆนี้ออก ถ้าไม่เยอะ เอาเอ็นขาวๆนี้ออกค่ะ เพราะว่ามันเหนียว ลูกค้าคนฝรั่งเขาไม่กินกันเหมือนคนไทยนะคะ คนไทยเนี่ยถ้าเป็นเอ็นอย่างเงี้ยอร่อยเลยใช่ไหมเอาไปต้ม ต้มแซ่บ เอ็น นี่ค่ะ แล้วก็เอาเอ็นมันออกหน่อยนึง แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ ไม่รู้ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใหญ่ก็หัว อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องพอเราหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาไปใส่เครื่องอีกทีนึง แล้วมันก็เป็นชิ้นเล็กๆหั่นไว้ที่เยอะอย่างนี้เราก็ใส่ช่องแข็งไว้ เวลา เราจะกิน เวลาเราจะมาทำกับข้าวให้ลูกค้า เราก็เอาออกมา ทีละถุง เราใส่ถุงไว้ใส่ช่องแข็งไว้ถุงใหญ่ๆถุง10 กว่ากิโลอ่ะ ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนขนาดนี้ นี่เลยเราก็หั่นแบบนี้ นี่เลยค่ะ240 กิโลหั่นไว้วันนี้ เราไม่ต้องหั่นบ่อยหั่นไว้แล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เวลาจะออกมาทำให้ลูกค้าเราก็ออกมา ละลาย นี่เลยค่ะ เสียวมือเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ทำนานหรอก นี่ค่ะ เนื้อมันก็สวยอยู่นะมันไม่ค่อยมีเอ็น นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
มันก็เห็นชัดดีอยู่ด้วยล่ะ โอ้
โอเคไหม
<laughs> มึงเห็นรุ่นนี้เลยติ
ฮะ นี่เลยค่ะ ไม่รู้มันเล็กหรือมันใหญ่อ่ะ
มึงคือว่าใส่ถุงมือ มึงคือมั่นใจฮักแท้ มึงใส่ถุงมือเลย
บ่
ข้างนึงอ่ะนะข้างจับเนื้อนั่น
เด้แจ็คแล้ว สอยมือบ่
เว้ย กูละเสียวขี่น้ำ
จึกมันนี่เว้ยมือขาดได้พี่น้องเอ้ย มีดคว่ำคือยังนี่ จะไปใส่ถุงมือกันมาไปแล้วก็ได้เสียวมืออยู่ มาค่ะทุกคน มาปั่นเนื้อกันค่ะเอาเนื้อใส่เครื่องหั่นแล้วนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว แต่เหลือหมูนะอันนี้เราจะทำเนื้อไปก่อน
มันเสียงนี่ไม่เสียงดังเลย
อาจจะมีเสียงดังเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าปั่นแบบไหนนะคะใช้เครื่องแบบไหน เอาลงแบบนั้นเลยค่ะเอาลงไปเลยค่ะ นี่เลย ต้องระวังมือหน่อยนะคะแล้วพอลงไปเราก็มีถาดรองตรงนั้นลงไปใช่ไหมคะ นั่นแหละมันก็จะออกมาเป็นชิ้น บางๆ
ปีหนึ่งปีหนึ่งหมดวัวไปหลายตัวนะคะ
หมดวัวไปหลายคอก <laughs> เออ
<laughs> แต่ละปี
ดูเราหั่นทีก็ไม่น้อยเนาะ คิดดูว่าเราหั่นบ่อยแค่ไหนเลย คิดดูปีหนึ่งเนี่ย ถ้าคิดไปแล้วน่ะ หลายคอกอยู่นะคะวัว แต่โชคดีหน่อยวันนี้ไอ้เนื้อมันไม่ค่อยมีเอ็นก็ จะเร็วหน่อย
ขวดขวดลงอย่างนี้เลย
เอาลงแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ถุง 10 กว่ากิโลอ่ะ ถุงกี่กิโลนะ
ประมาณ10 โลนี่แหละ
ถุงประมาณ10 กิโล เราใส่
10 โล
ไว้12 โลหรือ14 โลเปล่า
10 โล10 โลเราก็เป็นถุงเป็นถุงไว้เราก็
เป็นถุงไปใส่ช่องแข็ง เดี๋ยวเรามาดูตอน
หั่นหมูอีกทีนึง
หั่นหมูอีกทีหนึ่ง อันนี้เราทำเนื้อก่อนนะคะ เพราะเราต้องเคลียร์พื้นที่ออกด้วย มันเต็มห้องหั่น เราทำเนื้อก่อน พอเสร็จเนื้อแล้วเราก็มาทำหมูต่อนะคะ
คุณเมื่อย กูยิ้ม
เนี่ยทุกคน อันนี้ทำหมูต่อนะคะ
จุกวันนี้จุก
คือหั่นหมู
จุกจนหอบ
จะขอจบหมูก่อนนะคะ คือต้องรีบทำหมูก็ยังแข็งอยู่เลย มันไม่ละลายครึ่งหนึ่ง ต้องเอาไว้หั่นวันหลัง อันนี้ก็นี่แหละค่ะ สภาพวันนี้
สภาพวันนี้
เนี่ย
ดูไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราหั่นเสร็จเราก็ทำความสะอาด งั้นเราก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ